สวัสดีครับ GM artto มาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับชุดทั้งหมด สิบ ชุดด้วยกันนะครับ ในตู้สุ่มแปดทีนั่นเองนะ แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นชุดที่เป็นชุดเก่าเกือบหมดนะครับ แล้วก็มีชุดใหม่อยู่ชุดหนึ่งนะ ซึ่ง น่าจะเคยเล่นกันแล้วสำหรับตู้สุ่มแปดทีที่มีชุดเต็มๆแบบนี้นะ ก็เป็น โปรโมชั่นแล้วกันนะครับ โปรโมชั่นแล้วกันชุดนี้นะครับก็จะวางขายตั้งแต่วันที่สามมกราคมไปจนถึงวันที่เก้ามกราคมนะครับ ก็เจ็ดวันเหมือนเดิมนะครับ ใช่ไหมเจ็ดวันใช่นะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลย เออวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ซึ่งข้อดีของการที่มันเป็นชุดแบบนี้นะครับ ก็ เรียกได้ว่าเอาใจคนที่ยังมีชุดไม่ครบนะครับ ส่วนใครมีชุดครบแล้วก็อาจจะเศร้าๆหน่อยนะครับ ก็คือมันจะราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าทุกช่องนะ ไม่ว่าน้องจะ มีชุดแล้วหรือยังไม่มีชุดนะครับ มันก็จะราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าทั้งหมดแปดช่องด้วยกันนะ ซึ่งชุดที่อยู่ในกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างนะครับ ชุดผู้ชายสวยมากๆเลยนะ ชุดใหม่มีหัวขาวฟ้าใหม่ด้วย เรามาเริ่มดูกันไปเลยดีกว่าทีละชุดนะครับ อาจจะรีวิวไม่ครบนะครับ มาเริ่มกันที่ชุดแรกนะครับ ชุดแรกเนี่ยชื่อชุดว่าผู้รับใช้แห่งปราสาทเหมันนะ ก็คือชุดเมดนั่นเองนะ เรียกชื่อซะอลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะครับ หมุนให้ดู เป็นอีกหนึ่งชุดที่มีคนชอบเยอะนะครับ เพราะมันน่ารักนะ พระแรกคือทรงผมนะ ทรงผม ทรงผมฟ้าพร้อมกับที่คาดหัวสาวใช้ ชุดที่สอง ส่วนที่สองนี้จะเป็นเสื้อนะ คล้ายๆสายเดี่ยว สีแดง ก็เอาไปใช้กับชุดอื่นได้นะ เสื้อตัวนี้ กางเกง เอ้ยกระโปรงสิ กระโปรงก็เป็นกระโปรง สาวใช้ ข้างหลังมีโบเขียวแดง ข้างหน้าก็เป็น ผ้ากันเปื้อน แล้วก็รองเท้าสีแดงตัวนี้ ให้ดูครับ อันนี้คือชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่สอง ชุดอะไรชุดนี้นะครับ นี่ ชุดนี้เลย เซ็ตมนต์รักฟรีไฟร์ ชุดนี้ก็น่ารักนะ เป็นอีกหนึ่งชุดของผู้หญิงที่ น่ารักมากๆนะครับ เสื้อเป็น twintail มีที่คาดผมไม่ใช่สิ หูฟังหูแมวด้วย เสื้อก็น่ารัก มีลายตีนแมวอยู่ที่ตัวเห็นไหม กางเกงก็น่ารักเช่นเดียวกัน ถุงน่องลายแมวนะครับ แล้วก็มีหางด้วยตัวนี้ ใครอยากมีหางชั้นละสี่ชั้นละสี่ก็เอาไป รองเท้าสีเขียว ครับ น่ารัก ตัวนี้ก็ เป็นชุดแนวปกติชนน่ะนะ ผู้เล่นไทยชอบชุดแนวแบบคนปกติ ไม่ชอบชุดที่แบบเวอร์ๆนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็มีเซต เซตนี่ ระบำหน้าท้อง ตัวนี้ สวยนะครับชุดนี้ ทรงผมนะทรงผมพี่อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าผ้าปิดปากมันติดมากับทรงผมเลยนะครับ เสื้อสวยนะ ใส่กับชุดอื่นก็ได้ สวยๆไป กางเกงสวยมากนะครับสำหรับตัวนี้บอกไว้เลย ไล่สีด้วยแล้วก็ ทรงก็สวย รองเท้าก็สวยนะครับใครอยากได้ส้นสูงสีแดงทองหรูหราอลังการไปจัดไป นี่ กางเกงกับรองเท้าชอบมากตัวนี้เสื้อก็โอเคแต่ว่าทรงผมไม่ค่อยชอบ อีกชุดหนึ่งนะครับชุดต่อมาก็คือนี่แหละเซตซีซ่าของผู้ชาย นะเป็นชุดที่อยู่คู่กันตัวนี้เป็นนักรบนะ มีทรงผมตัวนี้นะครับ มีเสื้อเสื้อเกราะพร้อมกับเอฟเฟกต์นี่สิงโตทอง กางเกง และรองเท้าตัวนี้ ความจริงชุดผู้ชายพี่ว่าเฉยๆพี่ชอบชุดผู้หญิงมากกว่า นะ ต่อมา ชุด มีเซตนี่นะคริสต์มาสเอลฟ์นะตัวนี้ ก็จะเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะ late มานิดนึงไม่เป็นไรหรอก นะครับ part แรกนะจะเป็นทรงผมพร้อมกับหู แล้วก็หัวเท่หูเอลฟ์อะอยากมีหูเอลฟ์แบบที่ใส่ตรงตาได้ไหมอะ อยากได้จังอะ หูเอลฟ์ part ที่สองจะเป็นเสื้อนะเสื้อตัวตลก ดูไปดูมาเหมือนต้นคริสต์มาส part ที่สามเป็นกางเกงนะครับตัวนี้ และ part ที่สี่ก็เป็นรองเท้า นี่ ชุดต่อมาเป็นชุดนี้นะครับมิสเรนเดียตัวนี้น่ารักนะครับ เปลี่ยนผู้หญิงเป็นกวางผู้ชายเป็นเอลฟ์ part แรกเป็นทรงผม พร้อมกับเขากวางแล้วก็มีจมูกแดงด้วย part สองเป็นเสื้อนะครับเสื้อตัวนี้ก็ paint ตัวด้วยนะเห็นไหม paint ตัวเป็นลายแบบลายกวาง ส่วนตัวเสื้อนี่ก็จะเป็น คล้ายๆ เสื้ออะไร รัดรูปรัดรูป <laughs> สีมันดูโป๊โป๊นะยังดีมีนี่มาแปะแปะไว้นะไม่งั้นจะดูโป๊โป๊ ตัวกางเกงนะกางเกงตัวนี้แปลกๆนะเหมือนเอาเขาเรียกว่านะ อ่า ปลอกขาปลอกขามาใส่แยกนะมีหางด้วย หางจริงหนึ่ง หางกวาง และรองเท้ารองเท้านี่เท่นะใครบอกว่าเบื่อแล้วเป็นคนอยากเป็นอยากมีกีบนะ เอาไปเลยรองเท้ากี่กีบเนี่ย สองกีบนะครับรองเท้าสองกีบตัวนี้ จับไปนะครับ ต่อมาชุดต่อมาก็จะ มี
My bullet is worse than my bite.
ชุด Gingerbread อันนี้เดี๋ยวรีวิวเป็นชุดสุดท้าย Gingerbread ก็คือชุดไหนว่าไหนว่าหาย หาย ฮะ อ๋อ Gingerbread เป็นชุดแบบว่าเต็มตัว
Level up!
ไม่เป็นไม่ไม่ได้เป็นชุดเต็มตัวเอองง
I am a
Gingerbread จะเป็นอ่าคุกกี้ขิงนะสายขิงคุกกี้สายขิงอ๋อก่อนไป Gingerbread มีชุดนี้ด้วยอ่าชุดนี้รีวิวเร็วๆแล้วกันนี่ตัวนี้แล้วก็มีชุดคุกกี้สายขิงตัวนี้อ่าเป็นแบบนักรบเลยตัวนี้มานะครับส่วนอีกอัน นึงนะครับตัวสุดท้ายก็คือชุดนี้
Sharp claws cut deeply.
Alpha Wolf, baby!
นี่ เท่ๆไปมีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็ผ้าปิดปากให้ดูทีละส่วนให้ดูทีละส่วนกางเกงมันยาวไปนิดนึงไม่เห็นรองเท้าโอเคตัวนี้ได้ part แรกเป็น part ผ้าปิดปากนะครับก็สีน้ำเงินดำนะอาจจะไม่ค่อยมีชอบเท่าไหร่เพราะมันมีหูขึ้นมาด้วยนะครับ part ต่อมาเป็นตัวเสื้อนะตัวนี้ก็เป็นนักรบแห่งเหมันนะนักรบฤดูหนาวเสื้อจะเป็นแนวแบบเกราะเกาะหน่อยสีออกแนวขาวๆฟ้าๆดำๆนะครับมีเอฟเฟกต์นี่เป็นเหมือนคล้ายๆ funnel นะของน้องจิ้งจอกอยู่ด้วยเป็นจิ้งจอกอ่าจิ้งจอกหุ่นยนต์เอฟเฟกต์ไม่ค่อยเยอะมากตัวนี้สวยดีแล้วก็รองเท้าก็เป็นรองเท้าที่สวยนะรองเท้ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะใครดูใกล้ๆเห็นไหมรองเท้าเป็นทรงแบบที่น่าจะชื่นชอบกันนะครับคล้ายๆรองเท้าสายไฮไลท์แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยสำหรับตัวนี้สีขาวฟ้าสวยงามระวังนะเดี๋ยวมีคนเอาไปใช้รองเท้านะแล้วดังขึ้นมานะหาไม่ได้นะอย่าลืมซื้อนะเตือนไปแล้วนะสำหรับอีกสองส่วนนะครับขอรีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะมีอะไรให้ใส่อันนี้ได้คำทองแล้วก็แล้วก็อ่ะ part แรกเป็นกางเกงนะครับกางเกงก็แนวพองๆหน่อยนักรบไปสีฟ้าๆขาวๆม่วงๆอะไรก็ว่ากันไปส่วนทรงผมเนี่ยของเด็ดนะครับทรงผมขาวหัวขาวเวอร์ชันใหม่นะครับที่มีแซมสีฟ้าข้างหน้าด้วยฟ้าม่วงนะครับให้เข้ากับเทศกาลก็ถ้าเทียบกับหัวขาวเก่าก็ทรงมันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยตัวการจับเส้นผมมันจะละเอียดกว่านะของเก่าก็จะจับไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เพราะตอนนั้นก็มาหลายปีแล้วนะสำหรับ Free Fire เห็นปะจะไม่ค่อยละเอียดสีนี่จะคนละทรงส่วนหัวขาวใหม่ก็จะเท่ๆหน่อยนี่ นะ อยากได้ก็อย่าลืมนะครับ ไปหมุน สองเก้าเก้า เพชรนะ ครับ
Alpha Wolf, baby!
ออกมาได้ชุดถาวรทุกรอบแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้หวังว่าจะชอบกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube เหมือนเดิมบ๊ายบาย